สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ ในครั้งนี้จะเป็นการทำนายด้านความรักความสัมพันธ์ ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนาตุลในช่วงระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 พฤษภาคม 2564 ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ใน channel Nillaya Tarot นะคะ เอาละเราลองไปอัปเดตนะคะสถานการณ์ด้านครึ่งเดือนแรกของพฤษภาคมเป็นยังไงบ้าง ลองไปเช็ค energy ของชาวตุลนะคะในช่วงนี้เป็นอย่างไร Ace of Swords Seven of Wands และ Eight of Pentacles นะคะ ก็คือมีในเรื่องราวของการที่คิดจะตัดสินใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์เหมือนกันนะคะ บางทีอาจจะคิดตัดสินใจที่จะปกป้องตัวเองนะคะ หรือว่าอาจจะมีการอยากที่จะบล็อกใครบางคนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ หรือแม้แต่คือตอนนี้เนี่ยเราจะอยู่บนพื้นฐานนะคะของการที่จะยึดถือคุณค่าของตัวเองเป็นหลักนั่นเองนะคะ บางทีเราอาจจะแบบสร้างกำแพงนะคะให้กับตัวเองเหมือนกัน ถ้าหากว่าความสัมพันธ์ตรงนั้นนะคะ เรารู้สึกว่าเราไม่ตอบโจทย์หรือว่าไม่มีค่ากับความสัมพันธ์ตรงนั้นนะคะ อาจจะคิดอย่างนี้แล้วก็อาจจะหันไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินหรืออะไรแบบนี้นะคะ แต่แน่นอนคุณจะมี energy ของความคิดถึงนะคะ คิดถึงใครบางคนแล้วก็เราก็เลยหันไปเปลี่ยนโฟกัสนะคะ เปลี่ยนไปสนใจกับสิ่งอื่นแทนอะไรแบบนี้นะคะนี่ก็คือสิ่งที่เป็น energy ของคุณนะคะ ต่อไปเราไปดู energy เขาคนนั้นบ้างว่าเป็นยังไงนะคะ ขอทราบ energy เขาคนนั้นของชาวตุลเขาเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย energy ของเขานะคะเป็น King of Swords คุณอาจจะดีลอยู่กับชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม ดูเขา <coughs> Judgment นะคะ และ Nine of Pentacles นะคะ มีพลังงานของชาวธาตุดินมาด้วยนะคะ พฤษภกันมังกรนั่นเอง คือเขาอาจจะดูนิ่งเฉยนะคะ หรือว่าเย็นชาใส่คุณมาสักพักหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีปัญหาที่อาจจะต้องเหมือนต้องมีการรอคอยนะคะ เหมือนต้องมีการแก้ไขปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างนะคะ แล้วเขาก็กำลังเหมือนกำลังคิดอยู่นะคะ ว่าจะแก้ไขอย่างไร หรือว่าจะวางแผนยังไงนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นั่นเองนี่ก็คือ energy ของเขานะคะ นี่เราลองไปดูนะคะว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับชาวตุลเองเนี่ยนะคะ มีในเรื่องของคุณคิดว่าคุณอาจจะ เดินออกมานะคะ หรือว่ามีการห่างออกมาจากความสัมพันธ์ที่แบบว่า ไม่ตอบโจทย์นะคะ มันเป็นช่วงของ พลังงานในช่วงของครึ่งเดือนพฤษภานะคะ ว่า บางทีเราก็อยากที่จะเดินออกไปนะคะ หรือว่า บางทีอาจจะห่างกันสักพักอะไรแบบนี้นะคะ กับคนที่แบบ มาหายหายนะคะ หรือว่า เป็นคนที่เขาขอเดินออกจาก ไปจากความสัมพันธ์เอง แล้วเขาก็แบบลักษณะของการหายสาบสูญไป อะไรแบบนี้นะคะ คือแบบว่ามีการหายนิ่งเงียบไป อะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณอาจจะดีลอยู่กับชาวพิจิกก็ได้นะคะ พอมีการหายสาบสูญเนี่ย คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเค คุณอาจจะ สามารถที่จะปล่อยตัวเองออกมาได้นะคะ คุณก็คือแบบเหมือน let go นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ คุณอาจจะเสียใจบ้าง แต่คิดว่าโอเค มันก็ยังรู้สึกโล่งกว่า มันก็รู้สึกอึดอัดกว่าที่จะมีปัญหาคาราคาซังอะไรต่างๆนะคะ พอทีนี้เนี่ย เมื่อมีคนหายไปนะคะ ก็จะมีคนใหม่ที่เข้ามาแทนได้เหมือนกันนะคะ อาจจะมีการเข้ามา ขอโอกาสนะคะ หรือว่ายื่นโอกาสในเรื่องราวของความสัมพันธ์ได้นะคะ ตรงนี้นะ จากการที่คุณรู้สึกเบื่อหน่าย หรือว่าปิดใจ ปิดกั้นหัวใจกับเรื่องราวของความรักเนี่ยนะคะ แต่ว่าคุณก็มีความรู้สึกว่าการที่ใครสักคนหนึ่งเข้ามาแล้วเขาให้ความรู้สึกที่ดีนะคะ มันเหมือนเป็นความรักที่ดี คุณก็ เหมือนเป็นการเปิดโอกาสให้กับคนใหม่ เพราะว่าคนใหม่อ่ะก็ดูเขาเหมือนกับ ลักษณะที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึก ดีนะคะ รู้สึกสดชื่นอะไรแบบนี้นะคะ เป็นอาจจะการเข้ามาด้วยการส่งข้อความนะคะ ส่งแมสเสจเข้ามาแล้วก็รู้สึกดีๆต่างๆนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ที่เข้ามา ทีนี้เนี่ยพอมีคน ใหม่เข้ามานะคะ บางคนอาจจะแค่พูดคุยหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะยังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปมากมายอะไรนะคะ แต่มันก็มี energy ของว่า คนเก่าๆก็อาจจะกลับมาขอโอกาสคุณก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็อาจจะมีในลักษณะของ มีทั้งคนเก่าและคนใหม่มาวนเวียนในชีวิตของคุณได้เหมือนกัน แต่คุณรู้สึกว่าคุณปล่อยโฟลว์นะคะ ก็คือว่า คุณจะไม่ไปยึดติดกับใครคนใดคนหนึ่งมากเกินไปแล้วนะคะ ก็คือว่า ก็ต้องให้แต่ละคนพิสูจน์ตัวเองไป เพราะตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่าถ้าคุณไปยึดติดเนี่ย คุณก็จะเป็นทุกข์นะคะ คุณก็เลยเป็นความรู้สึกเป็น The Fool ก็คือโอเค อยากจะเริ่มต้นใหม่กับตัวเองนะคะ กับชีวิตใหม่ แล้วก็เหมือนกับ อาจจะให้ความสำคัญนะคะ กับในเรื่องของครอบครัวมากขึ้น หรือว่า ยึดถือในเรื่องของความรักที่มีความมั่นคงเท่านั้นนะคะ มีความมั่นคง มีความเป็นไปได้นะคะ มีการเห็นอนาคตร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคุณก็อาจจะเลือกคนนั้นนั่นเองนะคะ นี่ก็คือสถานการณ์ของในช่วงเดือน พฤษภานะคะ ครึ่งแรกนั่นเองนะ ทีนี้เราลองไปดูความในใจของเขาคนนั้นก่อนดีกว่า ว่าเขามีข้อความอะไรที่อยากจะบอกกับชาวตุลบ้างนะคะ เขาคนนั้น เขาอยากจะบอกว่า I'm planning to return soon เนี่ยค่ะ ใครสักคนหนึ่งที่หายไปเงียบไปเขามีแผนว่าจะติดต่อคุณกลับมาในเร็วๆนี้นะคะ I learn a lot along the way เพราะว่าเขาได้เรียนรู้ นะคะ ในช่วงที่เขาได้หายไปแล้วล่ะ เขาได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง เยอะแยะมากมายนะคะ เช่นเห็นคุณค่าในตัวคุณมากขึ้นนะ I really want to contact you but I don't think I should แต่เขาก็ยังอาจจะสับสนอยู่ว่า เขาอะต้องการที่จะติดต่อคุณแน่ ๆ แหละ แต่บางครั้งเขาก็รู้สึกว่ามัน สมควรไหม หรือว่ามันควรจะทำตอนนี้ไหมนะคะ เขาเลยต้องกลับไปวางแผนที่จะติดต่อกลับมาคุณ เพื่อให้ ที่จะเป็นว่าเขาจะไม่ผิดหวังนั่นเองนะคะ นี้เราลองไปดูภาพความรักความสัมพันธ์เป็นยังไง ภาพความรักในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีคนกลับมาถามหัวใจตัวเองนะคะ ว่าโอเคเราจะไปต่อกับความสัมพันธ์ที่มันมีความเหนื่อยหนัก หรือต้องแบกกับความสัมพันธ์ไหมนะคะ อาจจะเห็นภาพของคนที่ กลับมาคุยนะคะ หรือว่ากลับมาปรับความเข้าใจนะคะว่า จะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์นั่นเอง นี้เราลองไปดูว่าเส้นทางของความรักในช่วงนี้เป็นอย่างไรสำหรับชาวตุล เส้นทางของความรักนะคะ bad attitude karmic partner และ sudden event นะคะ ก็คือว่าเหตุการณ์ของการที่ อาจจะยุติความสัมพันธ์ไป อะไรก็ตามนะคะ ในช่วงนี้อาจจะเกิดจากว่า มันเป็นเรื่องของการมีทัศนคติที่ไม่ดีนะคะ ต่อความรักนะคะ หรือว่า บางทีเนี่ยทัศนคติไม่ตรงกันก็ได้นะคะ คนหนึ่งคิดอย่าง คนหนึ่งคิดอย่าง ก็เลยแบบว่ามันทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็นปัญหาอุปสรรค แล้วก็รวมถึง karmic partner ด้วยนะคะ การรักษาเหมือนกับ เป็นคู่กรรมหรือว่ามันจะมีอะไรบางอย่างที่อาจจะต้องยัง ชดใช้กันอยู่อะไรแบบนี้ยังชดใช้ไม่หมดนั่นเอง นี้เราลองไปดูนะคะว่ามีอะไรเพิ่มเติม อยากจะบอกเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้บ้าง นะคะ ครึ่งแรกบอก separation เนี่ยค่ะ ถ้าหากว่าเราจะต้องมีการ เงียบหายนะคะ หรือว่าเหินห่างจากใครสักคนหนึ่งในช่วงนี้นะคะ ก็อาจ จะเป็นไปได้แหละนะคะ ที่จะต้องมีการเหินห่างกันไปนะคะ อาจจะต้องทำใจตรงจุดนี้นะ กับใครสักคนหนึ่งที่ดูเหมือนว่าโอเค เราเคยรู้สึกว่าเขาเป็นคู่ของเรานะคะ สิ่งที่คุณทำในตอนนี้ดูเหมือนว่าคุณจะ let go นะคะ ซึ่งมันไปกับไพ่ของ The Fool นั่นเองนะคะ ก็คือคงต้อง ปล่อยวางสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็เหมือนกับดึงตัวเองออกมาที่จะไม่ไปจมกับความเศร้าเสียใจนะคะ ในเรื่องของความรักก็คือเหมือนต้องทำใจยอมรับแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามสถานการณ์ก่อนนั่นเอง นี้เราลองไปดูนะคะว่า ถ้าอยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะ หรือให้คำตอบอะไร นะคะ คุณมีคำถามอะไรในใจไหมคะ เพราะไพ่บอกว่า yes นะคะ Timing is none of your business นะคะ แต่ถ้าคุณจะถามว่า เมื่อไหร่ ไพ่บอกว่า ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของจักรวาลนะคะ ในตอนนี้คุณอาจจะยังไม่ต้องรู้นั่นเอง นี้เราลองไปดูนะคะว่าแล้ว สิ่งที่ Angel อยากจะแนะนำนะคะ Passion ในช่วงนี้นะคะ family issue นะคะ คุณอาจจะต้องไปเยียวยาในเรื่องของ ครอบครัวก่อนนะคะ ประเด็นปัญหาในครอบครัวนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยทำให้คุณเนี่ยนะคะมีความรักที่ดีขึ้นนะคะ ใครสักคนหนึ่งจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกถึงความมี passion อีกครั้งหนึ่งนะคะ และที่สำคัญก็คือบางทีคุณอาจจะต้อง ทำจิตใจให้สงบนะคะ หรือว่า บางคนอาจจะนั่งสมาธิวิปัสสนาอะไรพวกนี้นะคะ มันจะช่วยส่งเสริมนะคะ ในเรื่องของความโชคดีในเรื่องของความรักนั่นเอง หรือทำให้เราได้ปล่อยวางมากขึ้นนะ โอเค นี่ก็คือเรื่องราวของชาวตุลนะคะ อย่าลืมสำหรับการกดกระดิ่งเพื่อที่จะอัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะ Subscribe และแชร์คอมเมนต์นะคะ ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ติดต่อดูดวงได้ที่ลิงก์ด้านล่างนั่นเอง โอเค ขอให้ทุกคนโชคดีไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ